เจ้าของเรื่องในวันนี้เธอชื่อว่าคุณอิ๋วครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณอิ๋วเธอเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเธอเองนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คุณอิ๋วเธอได้ฟังมาจากยายของเธออีกทีนึง ยายแกเล่าให้คุณอิ๋วฟังในตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ โดยที่เรื่องราวทั้งหมดหลังจากนี้ผมขออนุญาตเรียกแทนตัวเองว่ายายคุณอิ๋วแล้วกัน เพื่อจะให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจง่ายครับเพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยยายแกยังเด็กอยู่เลย เด็กในที่นี้ก็ 15-16 แล้วนะเด็กวัยรุ่นแล้วล่ะ ยายเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เกิดเรื่อง หมู่บ้านต่างจังหวัดของยายเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านที่ชนบทมากๆครับ ถนนหนทางยังเป็นลูกรังอยู่เลยไฟฟ้าก็ยังมีใช้ไม่ครบทุกบ้าน ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยยุคสมัยที่ยายยังวัยรุ่นนะครับชาวบ้านแถวนั้นเขาอยู่กันอย่างเรียบง่ายมากๆแล้วในหมู่บ้านทุกหลังเลยคุณผู้ฟังจะรู้จักกันหมดไม่ว่าจะไปไหนมาไหนเปิดประตูเข้าบ้านหลังนู้นไปบ้านหลังนี้ไปเรียกกันหน้าบ้านได้หมดเลยครับ ไม่ต้องใช้โทรศัพท์มือถือหรือส่งข้อความอะไรเลย แต่ถึงจะใช้ยังไงช่วงนั้นมันก็ยังไม่มีหรอกครับ คือในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะเป็นญาติกันซะส่วนใหญ่นะครับพึ่งพาอาศัยกันแต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าหมู่บ้านต่างจังหวัดชนบทที่มันเงียบสงบแล้วก็ดูอบอุ่นแบบนั้น จู่ๆมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ที่ทำให้คนทั้งหมู่บ้านไม่มีวันลืมเลย ยายแกบอกว่าวันหนึ่งมันเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น คือที่หมู่บ้านเนี่ยมันจะมีผู้หญิงม่ายคนหนึ่งนะครับที่แกชื่อว่าแม่จัน แม่จันคนนี้เธออายุราวๆ30ต้นๆได้คือยังดูเป็นสาวอยู่เลยแล้วก็มีลูกติดคนหนึ่งชื่อว่าน้องพึ่งณช่วงเวลาที่เกิดเรื่องนะครับน้องพึ่งนี่ก็อายุราวๆ4ขวบเท่านั้นกำลังน่ารักเลยคุณผู้ฟัง ซึ่งแม่ลูกคู่นี้เนี่ยเขาก็อาศัยอยู่ด้วยกัน2คนมาโดยตลอดตั้งแต่ที่ยายคุณอิ๋วเขาจำความได้นะครับ โดยที่คนในหมู่บ้านก็รู้จักครอบครัวนี้ดีเพราะว่าแม่จันเป็นคนขยัน แล้วยายคุณอิ๋วเองก็เห็นแม่จันพาลูกสาวของแกเนี่ยมาเล่นอยู่ที่ลานหน้าวัดบ่อยๆแต่แล้ววันหนึ่งจู่ๆสองแม่ลูกคู่นี้ก็หายตัวไปเฉยเลยหายไปแบบไร้ร่องรอยไม่มีใครรู้ด้วยว่าไปไหนเพราะว่าในตัวบ้านของบ้านแม่จันครับชาวบ้านเขาสังเกตเห็นว่าแม่จันแกไม่ได้เอาของติดตัวไปเลยแม้แต่ชิ้นเดียว คือเหมือนกับว่าอยู่ๆจะหายก็หายไปเลยเหมือนแค่เดินออกจากบ้านไปแล้วก็ไม่ได้กลับเข้าบ้านมาอีก ในตอนแรกชาวบ้านในหมู่บ้านก็คิดนะครับว่าแกอาจจะมีญาติที่ต่างหมู่บ้านหรือเปล่าหรือไม่ก็ไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดอะไรทำนองนั้น ซึ่งหลังจากนั้นพอเวลามันผ่านไปวันก็แล้ว2วันก็แล้วไม่มีใครเคยเห็นแม่ลูกคู่นี้อีกเลย จนกระทั่งทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยเริ่มรู้สึกแปลกๆเพราะว่าแม้แต่เสื้อผ้าที่ตากเอาไว้หน้าบ้านก็ยังคงตากเอาไว้อยู่เหมือนเดิม ไม่มีคนเก็บแล้วก็ไม่เก็บมาหลายวันแล้วด้วย ซึ่งหลังจากนั้นครับชาวบ้านในหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเลยก็รวมตัวกันแล้วก็ออกตามหาแม่ลูกคู่นี้ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็หากันเป็นเวลา3วันเต็มๆนะแต่ก็หายังไงก็หาไม่เจอ ซึ่งจนท้ายที่สุดพอไม่มีทางเลือกแบบนั้นครับ ผู้ใหญ่บ้านท่านก็เลยนิมนต์พระช่วยกันทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาใหญ่จุดธูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เปิดทางให้ ขอให้พบตัวแม่ลูกคู่นี้หรือไม่ก็ทำอะไรก็ได้ครับให้คนในหมู่บ้านรู้ว่าแม่ลูกคู่นี้เขาหายไปไหน ซึ่งต้องย้อนความเรื่องป่าท้ายหมู่บ้านนิดนึงนะครับคุณผู้ฟัง ป่าท้ายหมู่บ้านเนี่ยชาวบ้านเขาเรียกกันปากต่อปากมาจากรุ่นสู่รุ่นว่ามันเป็นป่ากินศพ หลายครั้งครับนับตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่รุ่นทวดของทวดของยายคุณอิ๋วอีกทีนึงมันมีชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยเข้าไปเสียชีวิตในป่าท้ายหมู่บ้านหลายครั้งหลายคนแล้วก็หลายครอบครัวด้วย จนมันได้ขนานนามไงครับว่าป่านี้มันเป็นป่ากินศพ ชาวบ้านในหมู่บ้านเขาเชื่อต่อๆกันมาว่าถ้าจู่ๆคนในหมู่บ้านหายตัวไปแล้วก็ตามตัวไม่ได้อย่างนี้เนี่ยร้อยทั้งร้อยต้องไปเจอศพในป่าแน่นอน แต่ในครั้งนั้นที่แม่ลูกคู่นี้เขาหายไป ชาวบ้านในหมู่บ้านช่วยกันแล้วนะครับพยายามหาเบาะแสหาร่องรอยในป่าแล้วหายังไงก็หาไม่เจอจริงๆจนมันเข้าเขตป่าลึกแล้วครับทุกคนจึงได้ถอดใจแล้วก็มาทำพิธีเปิดทางเปิดป่าอะไรแบบนี้กัน แล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมหลังจากที่ทำพิธีเนี่ยวันเดียวเท่านั้น มันมีคนในหมู่บ้านครับเข้าไปเจอกับอะไรบางอย่างในป่าท้ายหมู่บ้าน ชาวบ้านคนนั้นเขาเข้าไปเก็บเห็ด และหลังจากที่เดินลึกเข้าไปในป่าหน่อยดันไปเห็นดินตรงโคนต้นไม้ใหญ่จุดหนึ่งมันถูกพลิกหน้าดินขึ้นมาเหมือนกับว่ามันถูกขุดขึ้นมาเพื่อฝังอะไรสักอย่าง และหน้าดินที่มันถูกขุดขึ้นมาเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลย แถมตรงจุดนั้นมันยังมีกลิ่นเหม็นโชยออกมาด้วย ซึ่งทันทีที่ชาวบ้านคนนั้นเห็นอะไรแปลกๆในป่าเนี่ยแกก็รีบมาหาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็บอกให้แรงงานผู้ชายทุกคนมาช่วยกันขุด ท้ายที่สุดเจอจริงๆนะครับเจอร่างของแม่จันที่เสียชีวิตไปแล้ว ถูกปลิดชีวิตแล้วก็ฝังเอาไว้ในดิน ซึ่งสภาพของร่างเนี่ยก็คือไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยแม้แต่ชิ้นเดียวแถมมีร่องรอยบาดแผลตามตัวเต็มไปหมด ซึ่งที่น่าแปลกก็คือร่างของน้องผึ้งไม่ถูกค้นพบ คือเจอแต่ตัวแม่ครับตัวลูกไปไหนก็ไม่รู้ ยายคุณอิ๋วแกบอกว่าตั้งแต่เจอร่างของแม่จันที่ป่ากินศพท้ายหมู่บ้านเนี่ยทุกอย่างในหมู่บ้านเปลี่ยนไปเลย คือคนในหมู่บ้านเริ่มมีอาการระแวงครับระแวงกันเองเนี่ยแหละ แล้วตอนกลางคืนจากที่มีชาวบ้านมาสังสรรค์ที่ร้านค้าบ้างหรือไม่ก็ร้านขายของชำหรือไม่ก็ลานหน้าวัด คราวนี้หลังจากที่เกิดเรื่องมันดันไม่มีใครกล้าออกมาจากบ้านอีกเลย หนึ่งเลยคือกลัวผีด้วยแหละ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือกลัวคนครับ กลัวคนที่ทำเรื่องเลวร้ายกับแม่จันแบบนั้น เพราะว่าชาวบ้านเริ่มพูดกันหนาหูว่าคนที่ปลิดชีวิตแม่จันเนี่ยต้องเป็นคนในหมู่บ้านแน่นอน และเรื่องมันก็ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปไม่นาน หลังจากที่เจอร่างของแม่จันแล้ว มันก็เริ่มมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น ยายคุณอิ๋วเล่าให้ฟังว่าในวันนั้นเนี่ยขณะที่กำลังจะเข้านอน จู่ๆยายก็ได้ยินเสียงการเคาะประตูขึ้นมาที่หน้าบ้าน แล้วไอ้เสียงเคาะประตูนะครับมันเป็นเสียงเคาะแบบรีบร้อนมากๆ ตอนแรกที่ได้ยินเนี่ยคนในบ้านก็ตกใจกันหมดเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาเคาะประตูบ้านตอนนั้น เพราะว่าเวลามันค่อนข้างจะดึกแล้ว พ่อกับแม่ของยายก็เลยรีบคว้าไฟฉายออกไปเปิดประตูดู ก่อนที่ยายจะค่อยๆเดินตามไปติดๆ แล้วก็ได้เห็นว่ามันมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นตัวสั่น วิ่งมาที่หน้าบ้านของยายเนี่ยแหละ ซึ่งพอเห็นแบบนั้นยายแกก็จำได้ว่าเด็กหนุ่มคนนั้นเขาชื่อว่านายมั่น นายมั่นเป็นลูกของบ้านหลังหนึ่งครับที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน บ้านอยู่ติดกับป่ากินศพนั่นแหละ ไอตอนที่เจอนายมั่นตอนกลางคืนแบบนั้นนายมั่นก็พูดจาอะไรไม่รู้เรื่องเลย เอาแต่ยืนสั่นๆแล้วก็พูดเสียงพึมพำ ว่าช่วยหน่อย ช่วยผมหน่อย พูดย้ำๆอยู่แบบนั้นครับ จนพ่อกับแม่ของยายเนี่ยต้องพานายมั่นเข้ามาในบ้าน ให้นั่งพักก่อนที่จะเรียกยายมาช่วยดู พยายามถามครับว่าเกิดอะไรขึ้น แต่นายมั่นก็ตอบอะไรไม่ได้เลย อยู่ในอาการเดิมเหมือนกำลังผวาแล้วก็พูดจาวกวน ตาเหลือกไปมามองรอบบ้านของยายตลอดเวลา ท้ายที่สุดพอนายมั่นตอบอะไรไม่เป็นเรื่องเป็นราวเลย แม่ของยายก็เลยตัดสินใจว่าถ้าคนขาดสติแบบนี้เนี่ยไม่ควรจะปล่อยให้อยู่คนเดียว ทางบ้านยายตอนนั้นก็เลยตัดสินใจให้นายมั่นพักอยู่ในบ้านคืนนั้นครับ จนกระทั่งในเช้าวันรุ่งขึ้น พ่อของยายเนี่ยแหละเป็นคนตรงไปที่บ้านของนายมั่นที่อยู่หน้าป่ากินศพ แล้วก็ไปบอกพ่อแม่ของลูกชายเขา ว่าเมื่อคืนเนี่ยลูกแกวิ่งมาที่บ้านนะ และตอนนี้ก็ยังไม่รู้สึกตัวดีเลย เหมือนคนหลอนหรือไม่ก็มันไปเสพฝิ่นเสพยาอะไรแบบนี้มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซึ่งทันทีที่พ่อแม่ของนายมั่นได้ยินคำพูดของพ่อยายนะครับ พ่อแม่เขาก็ตาลีตาเหลือกรีบวิ่งมาที่บ้านใหญ่ เพราะว่าเมื่อคืนลูกชายของเขาหายตัวไป แล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้ตามหาไม่เจอ แล้วด้วยความที่หมู่บ้านมันมีเรื่องมาก่อนหน้านี้นะครับ คืออย่างที่ผมบอกไป พอตกค่ำปุ๊บ ดึกดื่นปุ๊บ ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าออกมาจากบ้านเลย และจนท้ายที่สุดหลังจากที่นายมั่นกลับบ้านไป หลังจากนั้นเพียงแค่2วันครับ มันก็มีข่าวว่านายมั่นเขาใช้เชือกจูงควายผูกกับขื่อบ้าน แล้วก็ห้อยตัวเองปลิดชีวิตตัวเองอยู่ที่กลางบ้านตัวเองนั่นแหละ ซึ่งจากเรื่องราวนี้ครับมันทำให้ทุกคนในหมู่บ้านยิ่งตกใจกันไปใหญ่ และที่น่าแปลกเลยก็คือสภาพร่างของนายมั่นที่ไม่มีลมหายใจแล้วเนี่ยมันเป็นสภาพศพที่แปลกมากเพราะว่าการห้อยตัวของเขามันเป็นการห้อยตัวด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่าไม่ใส่เสื้อผ้าสักชิ้นเหมือนกับร่างของแม่จันไม่มีผิด และเพราะแบบนี้ครับคนในหมู่บ้านก็เลยเมาส์กันแซดเลยบอกกันปากต่อปากเริ่มซุบซิบกันว่าในมั่นน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของแม่จันที่ป่ากินศพหรือเปล่า บางคนเขาก็บอกนะครับว่าในมั่นเนี่ยน่าจะโดนผีแม่จันหลอกจนเสียสติ หรือไม่บางคนเขาก็บอกว่าเขาอาจจะเลือกจากไปเพราะว่าเขารู้สึกผิด แต่จนท้ายที่สุดพ่อแม่ของในมั่นก็ปฏิเสธนะครับปฏิเสธเสียงแข็งทุกครั้งที่มีคนถามถึงเรื่องนี้แล้วก็ยืนยันว่าลูกชายของเขาไม่มีทางทำเรื่องเลวร้ายแบบนั้นแน่นอน 100% เพราะว่าในมั่นเนี่ยเป็นเด็กดีมากแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับใครไม่เคยมีประวัติเกเรอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว ซึ่งในวันเผาศพของนายมั่นครับชาวบ้านเขาก็วางแผนเผากันที่หลังวัดตรงป่าท้ายหมู่บ้านนั่นแหละ คือการเผาร่างผู้เสียชีวิตสมัยก่อนนะครับคุณผู้ฟังด้วยความที่มันเป็นต่างจังหวัดแล้วก็เป็นวัดจนๆนะเนาะเขาก็ไม่มีหรอกครับสมัยนี้ไม่มีเมรุไม่มีอะไร คือเขาเผาร่างในกองฟอนกันเหมือนสุมไฟนั่นแหละพูดตรงๆ ซึ่งยายของคุณอิ๋วเองที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นครับเธอก็ตามพ่อแม่ไปงานศพของนายมั่นด้วย ด้วยความที่เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเนาะ แล้วยายเองก็เห็นว่าในจังหวะที่กำลังเผาร่างของนายมั่นอยู่ อยู่ๆมันมีชาวบ้านคนหนึ่งชี้ไปที่กองขี้เถ้าแล้วก็ร้องเฮ้ยร้องตะโกนเสียงดังเลย ร้องถามว่าเห็นไหมมันมีใครยืนอยู่ตรงนั้น ซึ่งจากเสียงนี้ของชาวบ้านครับทุกคนที่อยู่ในงานเนี่ยก็หันมองตามไป ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนอื่นเห็นยังไงแต่ว่ายายของคุณอิ๋วเธอเห็นเป็นเงาเล็กๆของเด็กคนหนึ่งที่ยืนอยู่ริมฟอนสภาพตัวของเด็กคนนั้นเนี่ยดำสนิท ซึ่งตอนที่ยายเห็นยายก็บอกว่ายายไม่ได้กลัวนะครับแต่แค่งงว่าภาพตรงหน้ามันคืออะไรกันแน่ ซึ่งหลังจากงานของนายมั่นจบลงเนี่ยชาวบ้านบางคนเขาก็เล่าว่าเขาเจอแม่จันด้วย แม่จันหญิงม่ายคนนั้นมายืนหัวเราะสะใจอยู่ข้างกองเผาอยู่ข้างกองฟืนที่เผาร่างนายมั่นนั่นแหละ และการปรากฏตัวของเธอเนี่ยคือมันเป็นสภาพร่างของเธอตอนที่เธอจากไปแล้ว เป็นร่างที่ไม่ได้สวมเสื้อแล้วก็ขึ้นอืดจนบวมเป่งไปทั้งตัว ซึ่งหลังจากนั้นครับหลังจากจบงานศพของนายมั่นไปไม่กี่วัน ในหมู่บ้านมันก็มีเรื่องอีก เหมือนกับว่ามันเป็น Butterfly Effect ที่มันมีเรื่องต่อกันไปเรื่อยๆเหมือนการจุดประทัดไม่มีผิดเลยคุณผู้ฟังที่เป็นประทัดพวงและจุดมันก็ระเบิดตูมตามตูมตามป๊อปแปะนั่นแหละเหมือนกันเลย เรื่องนั้นจบยังไม่ทันจะได้ซาเรื่องใหม่มาอีกแล้ว ชาวบ้านเขาเล่าต่อกันนะครับว่าชายหนุ่มในหมู่บ้านคนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่านายเปลื้อง นายเปลื้องเป็นเพื่อนสนิทของนายมั่น หลังจากที่นายมั่นจากไปเปลื้องเองก็เริ่มมีอาการแปลกๆไอตอนกลางวันเนี่ยคือคนปกติดีแต่พอตกกลางคืนนายเปลื้องจะชอบออกมาเดินพล่านไปทั่วหมู่บ้านแล้วก็เดินเหมือนคนเสียสติไม่ใส่รองเท้าด้วย เดินไปพูดไปเหมือนกับว่าเขากำลังคุยอยู่กับใครสักคน ซึ่งหลายคนที่เห็นแบบนั้นครับก็จับใจความที่ในเปลื้องพูดได้ ในเปลื้องเขาพูดว่ามันร้อนร้อนมากๆเลย คือพูดอยู่คำประมาณนี้ครับจนกระทั่งยายของคุณอิ๋วเนี่ย ยายแกบอกว่ามันมีอยู่คืนหนึ่งในขณะที่ยายนอนหลับไปแล้วยายดันได้ยินเสียงในเปลื้องลอยแว่วมา และด้วยความอยากรู้ตามภาษาเด็กเนาะยายแกก็เลยลุกไปแอบมองตรงหน้าต่างบ้าน ซึ่งหน้าบ้านตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่หมู่บ้านมันไม่มีไฟฟ้านะครับไฟฟ้ามันมีจำกัด หน้าบ้านมันก็เลยมืดมาก ซึ่งพอทันทีที่ยายมองออกไปยายก็จะเห็นเป็นภาพลางๆของใครบางคนที่เดินผ่านหน้าบ้าน ไอ้ภาพลางเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ไอ้สิ่งที่น่าขนลุกก็คือ ยายเห็นเหมือนกับว่ามันมีเงาดำๆเหมือนมีเงาใครสักคนกำลังเกาะอยู่บนหลังของในเปลื้องในขณะที่ในเปลื้องกำลังเดินผ่านหน้าบ้านยาย ไอ้ตอนแรกที่เห็นเนี่ยยายแกก็นึกนะครับว่าในเปลื้องไปขโมยอะไรใครมาหรือเปล่าถึงได้แบกอะไรอยู่ด้านหลัง หรือไม่ก็น่าจะเป็นเงาของต้นไม้หรือเปล่า ไอ้ตอนที่เห็นเนี่ยคือยายยืนอยู่บนบ้านชั้น2นะครับแล้วก็พอเห็นปุ๊บก็ตกใจเผลอร้องอุทานออกมา และจากเสียงอุทานของยายเนี่ยแหละมันทำให้ในเปลื้องได้ยิน ก่อนที่เขาจะหยุดเดินแล้วก็หันหน้าควับมองมาทางยายที่เป็นต้นเสียง ซึ่งไอ้จังหวะที่ในเปลื้องหันหน้ามาสบตากับยายเนี่ยในเปลื้องเขาก็ยิ้มแล้วก็วิ่งพุ่งพรวดตรงเข้ามาที่ใต้ถุนบ้านก่อนจะร้องโวยวายว่าร้อนร้อนร้อนช่วยกูด้วยร้อน เขาวิ่งตรงมาที่หน้าบ้านครับแล้วก็ร้องตะโกนแล้วก็ทุบประตูบ้านเสียงดัง โดยที่ยายเองที่เห็นแบบนั้นก็กรี๊ดตกใจ ก่อนที่ยายจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสิ่งที่เกาะอยู่ที่ด้านหลังในเปลื้องเนี่ย มันคือคน มันเป็นรูปร่างของคนจริงๆเป็นคนตัวเล็กๆเหมือนกับเด็ก และยิ่งไปกว่านั้นไอ้สิ่งที่ทำให้ยายใจหายก็คือร่างของเด็กดำๆที่มันเป็นเงานั้นเนี่ยมันมีสีดำแดงแซมอยู่เต็มตัวไปหมดเหมือนกับเนื้อตัวที่โดนไฟเผาหรือไม่ก็มีผิวหนังลอกเป็นแผลผุพองอะไรทำนองนั้น และจากเสียงกรี๊ดของยายแบบนั้นนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้พ่อกับแม่ของยายตกใจตื่นขึ้นมาก่อนที่พ่อกับแม่จะไม่รอช้ารีบคว้าไฟฉายแล้วก็หยิบอาวุธปืนวิ่งตรงไปที่หน้าบ้าน แต่ด้วยความที่กว่าพ่อเขาจะตื่นนะฮะมันก็งัวเงียกว่าจะควานหาอะไรเจอ ในเปลื้องที่อยู่หน้าบ้านก็วิ่งพ้นหน้าบ้านไปแล้วแต่ก็เห็นเป็นหลังไวๆอยู่ว่าเป็นในเปลื้องแน่นอน ซึ่งหลังจากนั้นยายก็เล่าเรื่องที่เห็นเมื่อกี้นี้ให้พ่อกับแม่ฟัง ซึ่งทั้งสองคนท่านก็ได้แค่สงสัยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีหลักฐานอะไร เอาเรื่องที่ลูกตัวเองพูดแล้วก็เจอแบบไม่มีหลักฐานไปพูดให้ใครฟังก็น่าจะไม่มีคนเชื่อ และหลังจากนั้นไม่กี่วัน ในเปลื้องก็หายตัวออกจากหมู่บ้านไปเงียบๆไม่มีใครเห็นเลยว่าออกไปจากหมู่บ้านตอนไหนก่อนที่จะมีคนแถวนั้นบอกว่า เหมือนกับว่าเห็นในเปลื้องครั้งสุดท้ายเดินไปที่ป่ากินศพท้ายหมู่บ้าน แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นหน้าเขาอีกเลย แล้วหลังจากที่ในเปลื้องหายไปเนี่ยแหละครับมันก็เริ่มมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างหนาหูขึ้นมาเรื่อยๆ ว่าเรื่องที่แปลกนั่นก็คือ คนแรกเนี่ยในมั่น สองคือในเปลื้อง ทั้งคู่เป็นเพื่อนรักกันแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทที่โตมาด้วยกัน เรื่องราวทุกอย่างมันก็เลยเริ่มชัดว่าการตายของแม่จันเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้สองคนนี้หรือเปล่า ซึ่งหลังจากนั้นมันมีอยู่คืนหนึ่ง จู่ๆในเลื่อนที่เป็นลูกชายของช่างตีเหล็กในหมู่บ้านนะครับที่ใครๆก็รู้จักดีว่าในเลื่อนเนี่ยสนิทกับในมั่นกับในเปลื้องจนแทบจะตัวติดกัน โอ้โหเรื่องราวนี้ต้องบอกว่าคุณผู้ฟังชื่อคล้ายๆกันหมดเลยคือ3คนนี้เนี่ยเขาโตมาด้วยกันนะครับนั่นก็คือมั่นเปื้องกับเลื่อน ซึ่งเรื่องนี้ที่ยายคุณอิ๋วรู้มานั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านเรียกประชุมคนในหมู่บ้านแล้วก็พ่อแม่คุณอิ๋วเล่าให้คุณอิ๋วฟังอีกทีนึงเป็นเรื่องเล่าที่เล่ามาจากเรื่องเล่าอีกทีนึง เรื่องมันมีอยู่ว่าวันนั้นครับในเลื่อนที่เป็นเพื่อนของในมั่นกับในเปลื้องเนี่ยไปหาผู้ใหญ่บ้านถึงบ้านเลย แล้วก็ไปในสภาพที่ร้องไห้โฮน้ำหูน้ำตาไหล พร้อมกับบอกผู้ใหญ่บ้านว่า ตัวข้าเจ้าเองอยู่ไม่ได้แล้วขอให้ผู้ใหญ่ช่วยที ก่อนที่ในเลื่อนจะยอมเล่าเรื่องความลับบางอย่างออกมา เลื่อนเล่าให้ฟังครับว่าตัวเขากับเพื่อนอีก2คนก็คือในมั่นกับในเปลื้องเป็นคนปลิดชีวิต2แม่ลูกคู่นั้นกับมือ คืนที่เกิดเรื่องครับในมั่นในเปลื้องมานั่งดื่มกันที่บ้านของในเลื่อนเหมือนทุกๆวัน แล้วสภาพตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยคือเมามากๆเมาได้ที่ ซึ่งบ้านของในเลื่อนเองจะอยู่ก่อนถึงบ้านของสองแม่ลูกคู่นั้นนะครับ แม่ลูกจันกับพึ่งที่เสียชีวิตในป่ากินศพนั่นแหละ โดยหลังจากที่สองแม่ลูกคู่นั้นไปทำธุระในเมืองแล้วก็กำลังเดินกลับบ้าน ซึ่งทางผ่านเนี่ยมันเป็นทางที่บังคับผ่านหน้าบ้านของในเลื่อนพอดี ซึ่งพอแม่จันกับน้องพึ่งเดินผ่านในมั่นที่กำลังนั่งเมาอยู่จู่ๆก็ลุกพรวดขึ้นมาเหมือนกับโดนผีผลัก ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในหัวของในมั่นตอนนั้นเขาคิดอะไรอยู่ เพราะว่าอยู่ดีๆเขาก็กระโจนเข้าไปล็อกตัวแม่จันเอาไว้แล้วก็ลากเข้าไปในบ้านของในเลื่อน ซึ่งในเปลื้องกับในเลื่อนเองที่เห็นแบบนั้นก็เหมือนจะตกใจในตอนแรกแต่จนท้ายที่สุดในมั่นก็ตะโกนบอกให้ช่วยจับเด็กไว้หน่อย ประมาณว่าจับน้องพึ่งไว้หน่อยนั่นแหละเดี๋ยวน้องจะหนีไปฟ้องคนอื่น ในเลื่อนเขาเล่าให้ฟังต่อว่าหลังจากนั้นในมั่นก็ลากแม่จันเข้าไปในบ้านแล้วทุกอย่างมันก็เลยเถิดไปไกลกว่าที่ทุกคนจะคิดเนี่ยนะครับก็คือเขาล่วงเกินนั่นแหละ ซึ่งทันทีที่น้องพึ่งเห็นแม่โดนทำร้ายน้องก็ร้องไห้เสียงดังใหญ่เลย ในขณะเดียวกันในเปลื้องเองที่กำลังเมาอยู่เขาก็โมโหเสียงร้องเด็กก่อนที่เขาจะใช้มือปิดปาก แล้วก็ปิดแบบคนเมาๆปิดแน่นเลยหวังแรกก็คือหวังจะให้น้องเงียบ แต่จนท้ายที่สุดพอรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือน้องพึ่งหมดลมหายใจไปแล้ว ซึ่งในตอนนั้นในเลื่อนกับในเปลื้องก็ตกใจมากๆไม่คิดเลยครับว่าเรื่องราวทุกอย่างมันจะเลยเถิดมาถึงขนาดนี้ หนึ่งเลยก็คือด้วยความกลัวสองก็คือด้วยความเมา ทั้งคู่ก็เลยรีบคว้าร่างของเด็กโยนลงไปในกองไฟที่ทั้งคู่ก่อไว้ตรงหน้าบ้านนั่นแหละ ซึ่งหลังจากที่โยนเด็กลงไปแล้วในเปลื้องกับในเลื่อนก็กลับเข้าไปที่บ้านแล้วก็เห็นแม่จันนอนอยู่ตรงนั้น ก่อนที่เรื่องที่มันน่าเศร้ามากๆก็จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นนะฮะคุณผู้ฟัง คือหลังจากในมั่นแล้วก็อีตาสองคนนี้แหละที่ล่วงเกินแม่จัน และจนท้ายที่สุดไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคิดอะไรอยู่แม่จันเนี่ยถูกของแหลมปลิดชีวิต ทั้ง3คนก็ช่วยขนร่างอันไร้วิญญาณไปในป่าท้ายหมู่บ้าน ป่ากินศพที่เป็นตำนานของหมู่บ้านนั่นแหละ ซึ่งหลังจากนั้นด้วยความที่ป่ามันเป็นป่ารกนะครับแล้วก็ซับซ้อนมากๆเวลาชาวบ้านเข้าไปหาของป่าเขาก็จะเดินในเส้นทางเดิมๆกัน ซึ่งด้วยความได้เปรียบตรงจุดนี้เนี่ยแหละ ด้วยความที่ทั้ง3คนเป็นคนในหมู่บ้านครับเขาก็เลยรู้ดี ว่าตรงจุดไหนมันไม่มีของป่าขึ้นแล้วก็ตรงจุดไหนที่ชาวบ้านมักจะไม่เดินไปกัน ทั้ง3คนก็เลยเอาจุดนั้นนั่นแหละครับฝังร่างของแม่จันเอาไว้ มันก็เลยเป็นสาเหตุไงครับที่ชาวบ้านไม่เจอร่างของแม่จันในตอนแรก และด้วยความที่มันเป็นบ้านต่างจังหวัดนะครับเขาก็เลยพูดกันปากต่อปากว่ามันเป็นอาถรรพ์ป่าบ้างมีผีป่าอย่างโน้นอย่างนี้บ้าง จนกระทั่งท้ายที่สุดความจริงมันปรากฏเพราะว่าร่างอันไร้วิญญาณมันส่งกลิ่นเหม็น ชาวบ้านที่ไปหาเห็ดเลยได้กลิ่นแล้วก็ไปเห็นจุดแปลกๆก่อนที่จะเจอร่างของแม่จันอยู่ในนั้น โดยหลังจากเรื่องราวที่ว่านี้ครับ ร่างของน้องพึ่งเนี่ยไม่เท่าไหร่เพราะว่าพอโดนไฟเผามันก็ป่นไปหมดแล้วด้วยความที่น้องเองก็ยังเป็นเด็กด้วย ร่างของน้องไม่ได้จัดการยากเหมือนผู้ใหญ่ ซึ่งในเรื่องเขาก็เล่าให้ฟังต่อว่าหลังจากที่เรื่องราวมันเริ่มจะแดงเนี่ย ก่อนที่ในมั่นเพื่อนเขาจะตาย ในมั่นเขาเคยมาหาในเลื่อนแล้วแล้วก็บอกด้วยว่าเขาเจอผีแม่จันมาหลอก มาในสภาพตอนที่เธอจากไป คือภาพสุดท้ายที่ทุกคนเห็นในงานศพของในมั่นนั่นแหละครับ ซึ่งในมั่นเขาบอกว่าตอนที่เขาเจอเนี่ยเขาก็ถึงกับอ้วกออกมาเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าไม่ว่าจะเดินไปไหนตัวเขาเองก็จะเจอผีแม่จันมาหลอกซ้ำๆอยู่แบบนั้นหลอกทุกวันหลอกทุกคืนหลอกทุกมุมมืดในหมู่บ้าน และด้วยความที่ทั้ง3คนเป็นคนที่ลงมือช่วยกันก่อเหตุ ในมั่นเองพอมาหาในเลื่อนในเลื่อนก็ช่วยไม่ได้พอไปหาในเปลื้องในเปลื้องก็ไม่ให้เข้าบ้านอีก ในมั่นก็เลยวิ่งเตลิดทั่วหมู่บ้าน มันจึงเป็นเหตุผลที่วันนั้นในมั่นมาเคาะประตูบ้านของยายคุณอิ๋วเนี่ยแหละ แล้วหลังจากที่ในมั่นตายนะครับคนต่อมานั่นก็คือในเปลื้อง ในเปลื้องหายตัวไปโดยที่ก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าเขาหายไปไหน แต่มันก็น่าจะเดาได้แหละว่าการที่หายเข้าไปในป่ากินศพเนี่ย ในเปลื้องน่าจะไปเสียชีวิตในป่าแน่นอน แต่ก็น่าจะไปเสียชีวิตไกลหมู่บ้านพอสมควรเพราะว่าหลังจากนั้นชาวบ้านไปหาของป่าหรือไม่ไปทำอะไรในป่าก็แล้วแต่ ไม่เคยเจอร่างของในเปลื้องอีกเลย ซึ่งคนสุดท้ายนั่นก็คือในเลื่อน ในเลื่อนเองที่เห็นเพื่อนสองคนที่ร่วมก่อเหตุกันแบบนั้นทยอยตายไปทีละคน ตัวเขาเองก็กลัวมากครับกลัวจนไม่กล้าออกไปไหน และจนท้ายที่สุดเขาก็เลยตัดสินใจขอความช่วยเหลือมันเลยเป็นเหตุผลที่ตัวเขาเองไปหาผู้ใหญ่บ้านเพื่อสารภาพเรื่องราวนี้ทั้งหมดเนี่ยแหละ โดยที่หลังจากที่ในเลื่อนสารภาพความจริงกับผู้ใหญ่บ้านแล้ว ผู้ใหญ่เขาก็บอกนะครับว่าถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะเป็นคนพาไปมอบตัวเอง ในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับเพราะว่าไอ้ตอนที่ในเลื่อนมาสารภาพเนี่ยมันดึกมากแล้ว ผู้ใหญ่เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นในเลื่อนไม่ต้องมาในบ้านฉันแล้วกัน เพราะว่าหนึ่งเลยผู้ใหญ่บ้านก็กลัวเหมือนกัน เขาก็เลยให้ในเลื่อนไปนอนอยู่ในกระท่อมหลังบ้านพร้อมกับล็อกประตูกระท่อมเอาไว้เพื่อไม่ให้ในเลื่อนหนีนั่นแหละ ในคืนวันนั้นผู้ใหญ่บ้านเองก็นัดในเลื่อนอย่างดีว่าเดี๋ยวเช้าเมื่อไหร่เราค่อยมาเคลียร์เรื่องนี้กัน แต่จนท้ายที่สุดพอถึงเช้าวันใหม่ ภาพที่ไม่คาดคิดมันก็รออยู่ในกระท่อมนั่นแหละครับ เพราะว่าทันทีที่ผู้ใหญ่บ้านไขประตูเข้าไปในกระท่อม ปรากฏว่าในเลื่อนเมื่อวานที่ยังเป็นคนดีๆอยู่ ตอนนี้เขากลายเป็นศพไปแล้ว แล้วสภาพร่างของในเลื่อนนี่ก็คือ เขาเสียชีวิตแบบตาไม่หลับแล้วก็เป็นการเสียชีวิตแบบดูไม่ปกติมากๆเลย คือตาค้างอะครับคุณผู้ฟังเหมือนกับว่าก่อนที่เขาจะจากไปเขาน่าจะเห็นภาพหรือไม่ก็เจออะไรสักอย่างที่มันน่ากลัวสุดขีด จนกระทั่งตัวเขาช็อกแล้วก็ตุยไปเลย แล้วตามเนื้อตัวของในเลื่อนเนี่ยก็แปลกเพราะว่าตามเนื้อตัวเขามีรอยช้ำเต็มไปหมด มันเป็นรอยช้ำเหมือนกับว่าเป็นรอยช้ำแดงๆดำๆเหมือนกับโดนบีบหรือไม่ก็โดนทุบหรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกนะครับว่าเมื่อคืนที่ในเลื่อนมาหาเนี่ยไอ้รอยพวกนี้เขายังไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แต่แปลกตอนที่ในเลื่อนจากไปในตอนเช้าตามเนื้อตัวของเขามันดูเหมือนกับว่าเขาโดนทำร้ายมา ซึ่งหลังจากนั้นครับยายคุณอิ๋วก็เล่าให้ฟัง ว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันทำให้คนในหมู่บ้านแตกตื่นกันไปหมด ทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าเด็กหนุ่ม3คนที่โตกันมาในหมู่บ้านแล้วก็เห็นกันมาแต่เล็กแต่น้อยเนี่ยทำไมถึงกล้าทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้กับคนในหมู่บ้านเดียวกัน แล้วจากเหตุการณ์นี้ผ่านไป คนในหมู่บ้านก็เริ่มพูดกันไปในทิศทางเดียวว่าจุดจบของทั้ง3คนเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องธรรมดา ทุกคนเชื่อครับว่าน่าจะเป็นฝีมือของผีสองแม่ลูกนั้นแน่นอน ผีสองแม่ลูกนี้น่าจะกลับมาทวงความยุติธรรม น่าจะกลับมาเอาคืนเพราะว่าสิ่งที่พวกเขาทั้ง3คนทำเนี่ยมันทำให้เธอกับลูกจากไป ก่อนเวลาที่พวกเธอควรจะไป และมันก็แปลกมากๆนะครับเพราะว่ายายแกบอกว่าหลังจากที่สองแม่ลูกนี้แก้แค้นจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นคนในหมู่บ้านก็ไม่เคยเจอเรื่องราวแปลกๆหรือว่าเจอวิญญาณของสองแม่ลูกคู่นั้นอีกเลยแม้แต่ครั้งเดียว เรื่องราวนี้ครับคุณผู้ฟังมันแหมเป็นสำนวนเหมือนกันนะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ตามสนองคนทำนั่นแหละ จริงๆไม่อยากจะบอกว่ามันสมควรหรือว่าสมน้ำหน้านะครับเพราะว่าคนเรามันก็มีผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้น แต่มันน่าเหมือนกันนะคุณผู้ฟังวิญญาณเนี่ยเขาน่าจะเฮี้ยนน่าดูหมายถึงวิญญาณแม่จันกับลูกนะครับ ตอนที่เธอจากไปเธอน่าจะแค้นฝังหุ่นพอสมควร ด้วยความที่เธอเป็น single mom เนาะสมัยนี้เขาเรียก single mom คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็เป็นคนที่น่ารักอะนิสัยดีเห็นยายคุณอิ๋วเล่าให้คุณอิ๋วฟังแบบนั้นนะครับเธอไม่น่าจะมีจุดจบอะไรแบบนี้เลย มันเป็นเพราะว่าฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่หนุ่ม3คนนั้นเขาดื่มแน่นอน 100% มันทำให้คน3คนนั้นกล้าทำเรื่องที่มันเลวร้ายมากๆ แต่ก็อย่างว่าแหละครับถ้าเรามองแบบเหมือนกับว่าเป็นคนพุทธอะเนาะ การที่มันเป็นแบบเนี้ยมันต้องมีกรรมร่วมกันมา เคยทำกันมาก่อนในภพชาติใดภพชาติหนึ่งอะไรแบบนั้นนะครับ อันนี้เรามองในกลางๆนะฮะคุณผู้ฟังเพราะว่าไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องกรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่อธิบายยากมากๆครับ เอาเป็นว่าเรารู้เพียงแค่อะไรที่ดีเราก็ทำแล้วกันครับอะไรที่เรารู้ว่าไม่ดีเราก็เลี่ยงแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของยายคุณอิ๋วตัวคุณเองคิดว่ามันสมควรแล้วหรือเปล่าตัวผมเองเนี่ยพออ่านแล้วเห็นกรรมตามสนองแบบนี้ผมก็คิดว่าก็สมควรแล้วล่ะฮะ ตามนั้น คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ซึ่งผมและทีมงานอ่านคอมเมนต์คุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่งที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับพวกเราเพื่อรับฟัง episode ใหม่ก่อนใครก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ